กรับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมนิยมเวชกามมาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสกลนครเขต2พักเพื่อไทยท่านประธานครับผมขออนุญาตอภิปรายสนับสนุนยต,ติทั้งสามยต,ติเริ่มยติของท่านคุณหมอชลนาศีแก้วขอให้สภาผู้แทนราษฎร พิจารณาหาแนวทางและปัญหาการบริหารสถานการณ์โควิด -19 กรณีอนุญาตให้ชาวต่างประเทศเข้ามาในราชอาณาจักรเพื่อส่งให้รัฐบาลรับไปพิจารณาดำเนินการและอีกสองยติของท่านสสสมพงษ์โสพลมีเนื้อหาใกล้เคียงกัน แล้วก็ยติของคุณหมอบัญญัติเกษณจันทร์ซึ่งท่านเขียนารละเอียดมากเป,เป็นความผิดตามพรวฉุกเฉินมาตาเก้าท่านประธานครับผมที่จำเป็นต้องขอญาติอภิปรายสนับสนุนถ้าถามว่าคนจังหวัดระยองหลายคนถามว่าไม่เห็นเกี่ยวกับสกลนคร ผมเขากลับเรียนว่าเรื่องโควิด19ผมเคยพูดตลอดมาเป็นแพะรับบาปสำหรับรัฐบาลนี้แต่ท่านถือโอกาสเอามาเป็นตัวผมขอให้นายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นผู้นำรัฐบาลนี้ยกเลิกพลกฉุกเฉินฉบับนี้พูดตลอดมาเพ,อพอราะพลกฉุกเฉินฉบับนี้ ไม่มีผลในการ,กรคุ้มครองสําหรับคนไทยจริงๆท่าประธานทําไมผลว่าอย่างนั้นพลกรนี้มากดหัวคนไทยแต่คนต่างชาติเข้ามาสู่ประเทศไทยแต่ละวพิสิตท,ทั้งสิ้นผมจึงขอากราบเรียนว่าพลกรฉบับนี้ถึงเวลาที่จะย,ยกเลิกเอามาใช้ในภาะวะการนี้แล้วครับ มันสร้างความเดือดร้อนแก่พี่น้องคนไทยท่านทำไปคนไทยมีวินัยอยู่แล้วไม่มีพลกรฉบับนี้เขาก็รักษาตัวเองโดยเฉพาะคนบ้านผมสกลนครท่านไปดูเลยเรื่องความมีวินยัยผมเป็นห่วงมาถึงคนสกลนครที่อยู่ระยองวันนี้เป็นร้อยคนมีรถทัวร์สาย นครพนมสก,นกลนครระยองท่านไปดูมันเกี่ยวเนื่องกันผมไม่ได้ห่วงไทยทุนระยองเขาเขาก็ลลำบากอยู่แล้วผมดูในทีวีท่านประธานเขามาบอกสื่อคนระยองนะบอกเขาเพิ่งเปิดร้านได้แค่เจ็ดวันกระบ,บอกวันนี้โดนอีกแ,แล้วแล้วใครรับผิดชอบชีวิตเขาท่านประธานนายกประยุทธ์ต้องคิดแค่ไปเยี่ยมแล้วบอก มาชมเชยกันนักหนาผมไม่ชมเชยหรอกครับอันนั้นไม่ทําให้ฐานะทางเศรษฐกิจเขาดีขึ้นแต่ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเพราะความละหลวมของท่านท่านจะมาบอกว่าทู่ทหารอะไรก็แล้วแต่มันมีปัญหาตั้งแต่พบทบ,บสังหรัตมาแล้วก็ไม่ได้ทําตามธรรมเนียมอันนั้นว่าทําบังคับเขาไม่ได้วันนี้ยังไม่ถึงจุดนั้นจุดระยองเขาา้าไก ทุกคนล้วนมีอภิสิทธิ์ถ้ามาจากต่างประเทศแต่พวกคนไทยนี่ถูกกดหัวไม่ออกจากบ้านเขากินข้าวทีบร้านพวกนั้นไม่ได้กินยาให้เขาทางานธมาค้าขายหลายคนผูกคาตายเพราะความที่ใช้พลกรฉบับนี้นะครับท่านประธานผมต้องขอกราบเรียนว่าไอ้ที่โคศกของ สปคประกาศทุกวันมาชีแจงสิบโมงสิบเอ็โมงผมก็ดูนะกาดอย่าตกนะอย่าตกนาพี่น้องแล้วใครตกวันนี้ใครกาตกรัฐบาลท่านพลเอกประยุทธ์นี่คือประธานศูนย์เลยนะครับท่านแสดงความรับผิดชอบแค่บอกขอโทษเพียงเพียงพอสำหรับชาวระยองไหมชาวระยองบ้านผมเนี่มาอยู่ระยองทำมาหากิน ถ้ามาค้าขายร้อยกว่าคนนี่กลับบ้านไม่ได้วันนี้ท่านประธานเขาบอกไม่ได้หรอกมาเรียติดเอาโรคมาติดอยู่ซะก่อนก็อบอกลูกเมียลูกผัวไปไม่ได้หากันไม่ได้ท่านประธานอันนี้เอาความจริงมาพูดนะผมถึงบอกว่าอย่าคูเข็นแต่คนไทยชาวตา่างประเทศให้เขาตามตามเะเบีบท่านละลวมแน่นอนท่านประธานผ่านมาในกระบวนการทั้งหมดแต่ท่านไม่ทำสั่งได้แต่คนไทย ผมนี่ต้องบอกว่าความลำบากก็ยังรับผิดชอบอยู่นะผมลงเครื่องบินไปที่บ้านผมทุกขั้นตอนเลยสแกนหมดเขียนชื่อเบอร์โทรศัพท์หมดทำตามกติกาผมคนไทยเซฟสีเขารัดร้อยเปอร์เซ็นตะ์ะผมเนี่ยเดือนละหมื่นกว่าบาทหักกันเดือนผมเหลือไม่กี่บาทเลยเดีดดีผมจึงบอกว่าวันนี้ทัานนายกประยุทธ์ คิดอะไรอย่ามาใช้นักหนาพอลกอรนีสำหรับคนไทยท่าระธานครับ,รบด้วยความเคารพวันนี้จนพิ้อ,องบ้านผมไม่เชื่อแหละข่วาวนี่ไม่เชื่อยังไงเขาบอกว่าประเทศไทยนี่ไม่มีแล้วไอ้โควิดสิบเก้านี่เขาไม่เชื่อนะคนบ้านผมประเทศไทยขาดแขนจนนำมาจากต่างประเทศ ไอ้ที่เป็นข่าวทั้งหลายเนี่ยเขาว่ารัฐบาลสร้างขึ้นแต่สิ้นอันนี้ผมาพูดใด้ฟังนะจากความคิดของชาวบ้านนะ่ะเพราะมันขาดแคลนเขาบอกถ้าไม่มีโควิดสิบเก้าพลอรก์กรจังหวัดไม่อยู่ไม่ได้เดี๋ยวต่ออีกเขาบอกลองดูนะเขาพนันกันแล้วนะวันนี้นไะ่้จากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเทลยองไงล่ะทําให้คนที่บ้านเขาวิจารณ์กันซึ่งไปกําหนดความคิดเขาไม่ได้นะ เพราะว่ามันทําให้เขาเห็นหลายเรื่องรัฐบาลบริประยุทธ์เนี่ยผมที่กราบเรียนว่าท่านอย่าไปบอกเลยว่าไม่ต้องตื่นกลัวไม่ต้องตื่นตหนกก็ท่านทําให้เขาตื่นตหนกเขากลัวเขาไม่ได้กลัวนักหนาหรอกโควิดในทีนี่เขากลัวโอตายมันจึงเป็นข่าวลือตลอดว่า รัฐบาลจะนํามาจากนอกก็สี่สิบห้าวันแล้วไม่มีข่าวว่าโควิดไดทินเกิดขึ้นเวียไทยพอมันไม่มีมันก็เลยมีระยองมันเป็นเรื่องที่พี่น้องประชาชนชาวบ้านเขาคิดนะ่ะเขากลัวตายจากกันโอดผมยีกาบเรียนว่าถ้าวันนี้ท่านยังปล่อยหเหตุการณ์แบบนี้ต่อไปท่านยังคิดแต่จะยืมเงินมากู้บาจกเพื่อ รักษาโควิดไว้ท่านอย่คิดเลยครับท่านทําอะไรรับผิดชอบน้างหนาวันนี้ท่านให้กลับไปมองที่ตัวเองมันเป็นเรื่องที่พี่น้องประชาชนชาวบ้านเขารับไม่ได้ในการที่อเอ็งาายังอมาใช้พลกรสวัสดิ์ใช้แล้วไปบังคับขู่เข็นวันนี้กันไหนอีกแล้วภาคราชาการ ก็ต้องยอมรับใส่แมสเต็มกันหมดเพราะท่านตั้งเงื่อนไขไว้ท่านประธานรัฐบาลตั้งเงื่อนขไขว่าต้องใส่ผู้ว่าในเพเภอยิ่งกลัวใหญ่ไอ้กลับบ้านไม่ใส่หรอกไปตามมลน้ทางแต่ว่าตอนถ่ายรูปไม,ไม่ไม่ใส่โดนเลยถูกย้ายบ้างถูกตัดเงินเดือนบ้างและการชัพูน้อยผมถึงกราบเรียนว่าวันนี้คุณคิดอะไรรัฐบาลนี้ อย่าแต่มากดหัวคนไทยผมเลยถูกดุกถูกประจําละไม่คือเครื่องไม่ใส่ไม่ไม่เต็มเขายังด่าผมเลยบอกใส่ให้เต็มอาอผมบอกผมไม่ตายนะผมบอกผมปิดปากไปแล้วเด็กๆนะผมจึงจึงบอกว่าถ้าบ้านเมืองยังเป็นแบบนี้ขอให้รัฐบาลนี้ทบทวนบทบาทตัวเองเลิกไปเถอ,พอะพลกรฉบับน,นี้อย่าเอามาใช้เลย ให้พวกเขาทำมาหากินผมจึงเห็นยติของท่านนายแพทย์บัญญัติเจตนะจรัร์นี่เขียนละเอียดยิบถูกทั้งหมดในยติที่เขียนไปน้นี่รัฐบาลรับไปดิเนินการเลยทำถอนออกไปพรากฉุกเฉินฉบับนี้อย่าอย่าให้มันมีเลยครับอย่าแต่กดหัวคนไทยเพราะเอาไว้ต่างประเทศเขาก็ไม่นับถือไม่ฟังแล้วท่านทำอะไรได้ ขอบคุณมากทนปธาครับ